เกิดเป็นกายเป็นวัวลูกเกิดบ้านลุงเฉลียววันดาวซึ่งมีความสวยสดงดงามเดี๋ยวดูนะครับว่าปล่อยไม้ปล่อยมือออกไปแล้วจะขนาดไหนนะครับนะนี่คือสิ่งที่อยากให้ พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเราหลานได้ดูผ่านสื่อโซเชียลนะครับท่านใดใครได้ดูอยู่ทางผ่านเฟซบุ๊กเจษฎาบรราชบุรีก็ขออนุญาตได้ร่วมด้วยช่วยกันแชร์ท่านผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตนะไม่ถอดเครื่องเพชรด่านนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องนี่ผมขอฉกฉวยเวลาเอามาเพื่อโชว์ให้มิตรนักวัวได้ดูกันนะครับให้ได้เห็นนะครับได้เต็มตาเดี๋ยวลองดูนะ ที่ต้องตืดไหมต้องกระตุ้นเตือนไหมหรือไม่ต้องปล่อยฉากได้เลยมาครับ
สวัสดีครับตลอดเที่ยวทั่วไทยวันนี้อยู่ที่งาน
ตัวนี้ครับ ดูพร้อมแล้วพร้อมนะ
ประกวดวัวพันธุ์ไทยสวยงาม
สามเขาให้บ้างทุกที่เจ้าค่ะรถเปิดไปแล้ว
วัวนี้เป็นวัว มา
โอ้โห
โชว์
รถแมคโครลงนี้นะครับ
วันนี้มาเทียมวัวเทียมอยู่นู่น วัวเทียมถ่ายอยู่ด้านบนครับวัวเทียมถ่ายอยู่ด้านบน
เป็นของคุณเฉลียววันดาวนะครับตัวนี้
พบกับเพลงมันจากตีตะวันติดก่อนครับ
ตัวนี้เอามาโชว์นะครับมาโชว์เฉย วัวคุณเฉลียววันดาว คุณเฉลียววันดาวก็ มีแพร่หลาย
โอ้จริงครับตัวนี้
ครับ มีโอกาสนะครับก็จะไปเยี่ยม ท่านนะครับ วันดาว วันนี้ผมอยู่ที่วัดเสาวคนธ์ครับ ตำบลเสาวคนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ งานการประกวดวัวพันธุ์ไทยสวยงาม วันนี้จัดโดยพี่เล็ก พี่เล็กดอนแล้วก็ น้องเหลียวสมชาย เป็น ผู้จัดนะครับเป็นผู้จัด
เอาละครับลูกเต้าเราหลานลดเอโคลงนิดนึงครับนะที่ได้ดูอยู่ผ่านสื่อโซเชียลนะครับแล้วก็ได้เห็นเป็นรู้เห็นเป็นพยานในขณะนี้วัวตัวนี้ชื่อว่าเพชรด่านเป็นวัวลูกเกิดบ้านลุงเฉลียววันดาวอายุเยื้องย่างเข้า28 ขวบปีฉะนั้นท่านทั้งหลายเวลาที่ท่านทั้งหลายจะเอาคำพูดใดก็แล้วแต่ไปสอนลูกสอนหลานโปรดรู้ให้ลึกและรู้ให้จริงอย่าไปมโนส่งเดชว่าวัวมีอายุขัย5 ปี 7 ปีนะครับสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้เห็นได้เป็นพยานอยู่ในขณะนี้27เข้า28 ขวบปีแล้วนะครับฉะนั้น องค์ความรู้นะครับภูมิปัญญาชาวบ้านท่านทั้งหลายครับวัวตัวนี้เป็นวัวลูกเกิดที่ยังสามารถใช้งานได้นะครับฉะนั้นอายุวัวค่าเฉลี่ยเราจะอยู่ถึง30 กว่าปีนะครับแต่วันนี้27 ปียังรับหน้าที่เทียมไถ นะครับนะแล้วก็ แหมมีการเลี้ยงอย่างสมบูรณ์มากนะครับอิ่มหมีพีมันนะครับเป็นวัวที่เกิดมาเป็นชีวิตนะครับในเดินทางในการสายประกวดวัวพันธุ์ไทยสวยงามไม่เคยแพ้ใครเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมสละเวลาให้นะครับของลุงเหลียววันดาวนะครับมาไม่มากนะครับก่อนจะไปใกล้จะกลับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพชรด่านลุงเฉลียววันดาวสักครั้งครับนี่ฮะให้ท่านผู้ชมบนโซเชียลได้เห็นนะเดี๋ยวมามอบรับรางวัลสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวทีมงานพี่เล็กนะเดี๋ยวมอบรางวัลให้กับทีมงานเพชรด่านวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
เป่าแก้วหน้าม้าเลยให้ขอจ้า
เดี๋ยวต่อไปจะให้ เขามีวัวมาโชว์นะครับ ชื่อแก้วหน้าม้านะครับ ซึ่งซื้อขายเมื่อไม่นานมานี้นะครับ จาก คอกพี่เล็กหัวดอนนะครับตัวนี้นะครับ
ตรงกลางเลยลูกตรงกลางไปตรงช่องเลย ถูกต้องเลยลูกถูกต้องเลย
วัวเล็กนะครับรุ่นเล็ก
ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
เป็นวัวเล็กนะครับ ไม่แน่ใจเป็นรุ่นจิ๋วหรือรุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นเล็กนะรุ่นจิ๋วไหม รุ่นจิ๋วเนาะ
นี่เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมครับ ซื้อกันนะครับด่วนที่สุดโดยเจยาดอนกระเบื้องนะครับ
แก้วหน้าม้านะครับ
ได้แต่ตั้งกล้องเตี้ยลงมานะครับ เราจะได้เห็นนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือวัวเพศเมียนะ200,000 บาทเดี๋ยวมาดูใกล้ๆว่าปล่อยมือออกมาแต่สิ่งที่น่ากลัวนะครับคืออะไรนะที่เขาเลี้ยงวัว จนมัดกล้ามเนื้อสะโพกออกมาเปรี้ยเลย
เป็นวัวจากคอกพี่เล็กบางดอนนะครับที่เขาขายเมื่อไม่นานนี้นะครับ
แต่เมื่อไหร่วัวถ้าอ้วนแล้วสันดานไม่ดีมีขี้เกียจให้ดูไม่ทำขึ้นมา
ชื่อแก้วหน้าม้านะครับขาย
ทำท่าจะรุ่งนะแต่ดูครับจะร้องสุดคำที่ใส่เครื่องไปเลยใส่เครื่องไปเลยนะครับ
ในราคา 200,000 นะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับ
อยากดูใส่เครื่องไหมล่ะ จะใส่เครื่องไว้ไหมเพราะวันนี้เรามาในนามโชว์
ตัวนี้กำลังผูกเชือกอยู่นะครับ
เดี๋ยวดูครับ
เดี๋ยวพอปล่อยเชือกก็จะเห็นวัว
เดี๋ยวดูนะจะร้องสุดคำจะรำสุดแขนหรือไม่จะให้ดูเกลี้ยงเลยนะเอามาจะได้เห็นให้เต็มตาพร้อมสามเขาให้ตั้งทุกที่เจ้าค่ะเอามาปล่อยครับ
เต็มๆเลยนะครับ
ได้ครับ
เอา ตัวเมียนะผมคิดว่าตัวผู้ ตัวเมียนะ ตัวเมียนะครับตัวเมีย วัวสายประกวดนะครับ
นี่ท่านผู้ชมครับลุงชุนกระซิบบอกหูไอ้หนูไม่มีที่ติเลยทีเดียวเชียว
การ
เราลองให้ดูครับท่านผู้ชมครับอยากได้ฟังคำวิจารณ์จากปรมาจารย์ชั้นครูได้ฟังเสียงว่าลุงจะอ่านวัวตัวนี้ยังไงครับ ลุงบอกว่าสรุปอย่างเดียวไม่มีที่ติเลย
วัวตัวเมียนะครับซึ่งซื้อขายไม่นานมานี้ครับ200,000เป็นวัวจากคอก
ทุกคนก็เหมือนเราแหละ
พี่เล็ก ยาอึ่งหัวดอนนะครับ
เดินก็มีแต่ก็ยาก เหมือนประเทศไทยเรา แต่ก็อาจจะมีรุ่นหลังๆหลายตัวยังไม่เคยออกมาแสดง ออกมาเลยครับพวกเรา เราจะพัฒนาวัวไทยให้ถึงที่สุด และน้องๆทั้งสอง ท่านจะต้อง ดูแลแทนลุง เพราะเรามั่นหมายไว้แล้วว่าเที่ยวหน้านี้ยังไงเราก็ต้องเล่นกันให้ได้ และได้ศึกษา
กล้องอนุชนกล้องของตลอดเที่ยวทั่วไทย นะครับตลอดเที่ยวทั่วไทยนี่ก็จะไปในวงการโบราณ นะครับไปแต่ละซุ้มนะครับอย่างเพชรบ้านก็นายกก็ชมท่านไปมาแล้วนะครับแต่ละซุ้ม